คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดหนองบัวลำภู 3 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองบัวลำภู และสำนักงานสถิติจังหวัดหนองบัวลำภู ได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อบูรณาการข้อมูลและพัฒนากลไกการจัดการข่าวปลอมในชุมชน ตามผลการวิจัยที่ได้พัฒนาขึ้น โครงการนี้เกิดจากการร่วมมือในการนำผลงานวิจัย ด้านการรู้เท่าทันข่าวปลอม ไปสู่การปฏิบัติงานจริงในพื้นที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมศักยภาพประชาชน หน่วยงานภาครัฐ และเครือข่ายชุมชน ให้สามารถรับมือกับข้อมูลที่บิดเบือนบนสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างถูกต้องและยั่งยืน ภายในงานมีการนำเสนอกลไกและคู่มือที่พัฒนาจากงานวิจัย ซึ่งสามารถนำไปใช้ในงานจริงของหน่วยงานจังหวัด เช่น กลไกประเมินข่าวปลอม คู่มือการสื่อสารกับประชาชน และแนวทางบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ผู้บริหารทั้ง 4 หน่วยงาน ผู้ติดตามรวม 8 คน ได้ร่วมประเมินเครื่องมือและคู่มือตาม 4 มิติ ได้แก่ ความเหมาะสม ความเป็นไปได้ ความถูกต้อง และความเป็นประโยชน์ เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงก่อนใช้งานจริงในพื้นที่ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือได้จัดขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีคณบดี คณะวิทยาการจัดการ และหัวหน้าหน่วยงานทั้ง 3 แห่งร่วมลงนาม แสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการพัฒนากลไก และระบบจัดการข่าวปลอมให้เกิดผลประโยชน์ในระดับจังหวัด ผู้บริหารทั้ง 4 ท่านได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับความสำคัญการร่วมมือในครั้งนี้ และแนวทางการนำกลไกไปใช้จริงในหน่วยงาน เช่น การสื่อสารสาธารณะ การคุ้มครองกลุ่มเปราะบาง และการใช้ข้อมูลสถิติสนับสนุนนโยบาย
ในการร่วมมือของทั้ง 4 หน่วยงานนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการวางโครงสร้างทั้งตรวจสอบ ทั้งวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็มีกระบวนการในการที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายในการทำกิจกรรมครั้งนี้ เราเองสามารถที่จะช่วยเหลือโดยการพัฒนาเครื่องมือเอามาช่วยในการที่จะป้องกันเรื่องข่าวปลอม
โครงการนี้คิดว่าจะเป็นกลไกหนึ่ง อาจจะเป็นต้นแบบหนึ่งที่จะสร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชน ซึ่งคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการที่จะรู้เท่าทันสื่อเรื่องของการหลอกลวง และก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของสื่อออนไลน์
ดังนั้นแล้วคู่มือตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์ค่ะ อย่างน้อยๆก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีข้อสังเกตข้อพึงระวังในเรื่องของการจะใช้ข้อมูลเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในเรื่องของสิทธิของตัวเอง หรือในเรื่องของการเงิน
มุมมองของทางสถิติคิดว่ากลไกนี้เมื่อได้รับการพัฒนาแล้วนะครับ สามารถแก้ปัญหาในเรื่องของข่าวปลอมในชุมชนและในกลุ่มผู้สูงอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณครับ
การลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ เป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนงานวิจัยไปสู่การปฏิบัติงานจริง พร้อมยกระดับความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมในชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภูอย่างเป็นระบบและยั่งยืน